สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ เทสโต นะครับ นี่ครับ เป็น เทสโต Signature นะครับ รสเฮิร์บและกลิ่นเทอร์ปีนนะครับ นี่ครับ อืม ผมไปเห็นมาก็เลยน่าสนใจ ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดู ซองนี้น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะครับราคาอยู่ที่ สามสิบ บาท หาซื้อได้ที่ เทสโก้โลตัสกับ บิ๊กซี นะครับ ตอนนี้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ยังไม่มีขายนะครับ ผมก็เลยซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าไอ้รสชาติของไอ้เจ้า เทสโต้ นะครับ รสเฮิร์บและกลิ่นเทอร์ปีนนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ สารพวกนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ นี่ครับส่วนผสมนะครับ ส่วนประกอบนะครับ นี่ครับ แล้วนี่ครับ แล้วเขาเขียนไว้ว่า ขอรับรองว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมิได้มีส่วนประกอบของสารเสพติดและพืชต้องห้ามนะครับ นี่ครับ แสดงว่าสินค้านี้เด็กๆสามารถรับประทานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะซองแล้วก็ลองรีวิวให้เพื่อนๆดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ แกะซองมาก็จะมีลักษณะแบบนี้ อืม กลิ่นหอมมากเลยครับเพื่อนๆ อืม หอมครับ นี่ครับ อืม หอมหอมกลิ่นแบบ กลิ่นเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นหญ้าอ่อนๆนะครับ ไม่ ไม่ ไม่หนักมากเกินไป ไม่ฉุนมากเกินไป อืม กรอบๆ นี่ครับ อืม นี่ รู้สึกว่าจะโรยมาเยอะนะครับ อืม ก็ถือว่าโอเคครับ รสชาติใช้ได้อยู่ หอมๆ ไม่ฉุนมากจนเกินไป อืม รสเฮิร์บและกลิ่นเทอร์ปีน อืม สารสกัดพวกนี้ทำมาจากธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ อืม ก็ถือว่า ผมว่าเด็กๆกินได้นะครับ ไม่มีอะไรที่ ต้อง ทำให้พ่อแม่หรือผู้ใหญ่กังวลนะครับสำหรับเด็กๆ อืม มันก็เป็นมันฝรั่งธรรมดาเนี่ยครับ แต่มันจะมีรสชาติ มีกลิ่นดีกว่า มีกลิ่นแบบหอมหอมหอมๆสมุนไพรนะครับ อืม ก็เป็นรสชาติเค็มๆใส่เกลือมานะครับ อืม ลอง ลองหาซื้อกินกันดูครับ ที่ เทสโก้โลตัสกับ บิ๊กซีตอนนี้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่นยังไม่มีขายนะครับ อืม ก็ ถือว่า อร่อยดีสำหรับคนที่ชื่นชอบ มันฝรั่งทอดและของขบเคี้ยว ครับ รีวิวอาหารของคนเดินทางนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กินง่ายๆสไตล์ชายบี Channel ใน YouTube แล้วผมจะพยายามรีวิวอาหารแปลกๆ ใหม่ๆสำหรับ คนเดินทางและคนที่ชอบ ในการหาซื้อของกินตามร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็คลิปนี้ก็นี่ครับมารีวิวให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคไม่ขี้เหร่สำหรับ เทสโต้นะครับรสเฮิร์บและกลิ่นเทอร์ปีนในวันนี้นะครับ เป็น signature นะครับตัวใหม่ แล้วจะมีอีกหนึ่งรสชาตินะครับ เป็นกลิ่นรู้สึกน่าจะเป็นปลาร้าทรงเครื่องหรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเพื่อนๆ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือใครที่ผ่านเข้ามาชมในคลิปนี้เป็นคนเป็นคลิปแรกในช่องของผมก็ลองเลื่อนไปดูหลายๆคลิปที่ผมได้ทำลงไว้ในช่องของผมนะครับ แล้วฝากกดติดตาม และฝากเข้ามารับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสำหรับการรีวิวของไอ้เจ้ามันฝรั่งเทสโต้ในวันนี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆอืมกรอบมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เทสโต้รสเฮิร์บและกลิ่นเทอร์ปีนเฮ้ยอืม